สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแต่งตัวตามธีมในเกม ZEPETO กันเลยนะครับ
เซต อันนี้นะครับเป็นตัวพื้นฐานของพวกเรานะครับ อันนี้ของน้องปื้มครับ อันนี้ของผมนะครับ
ใช่ yes เดี๋ยว
เดี๋ยวเราไป
บอกธีมกันได้เลย
ธีมแรกคือธีมชาวล็อกนะครับ
ที่ผมจัดเวลาให้ 5 นาทีนะครับ แล้วเราไปดูกันเลย
3 2 1 ไป อันนี้ของผมนะครับ
อันนี้ของน้องปื้มนะครับ นี่กลายเป็นชาวล็อกเพลงอ่ะ
ชาวล็อกเท่มาก
แล้วของผมด้วย ลาตาดูเดส เดี๋ยวเราไปดูตอนเย็นนะครับ ให้คนอื่นมาดูนะครับว่า คนอื่นเขาจะโหวตคนไหนมากกว่า เดี๋ยวไปดูอันต่อไปกันเลยนะครับ รอบสองคือผมจะให้แต่งตัวเป็นฮาโลวีนนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าใครจะแต่งตัวเป็นแบบไหนบ้างไปดูกันเลย บอกสิ
อันนี้นะครับเป็นรอบของฮาโลวีนนะครับ ดูของผมกับของน้องปื้มนะครับ
อันนี้ยังเป็นธีมชาวล็อกอยู่นะครับ เพราะเขาหาไม่เจอนะครับ น่าสงสารมากเลยครับ แต่เราของเขาสิ เย่เย่
ไปมา
ตากล้องบอกให้ เอาธีมเจ้าชายนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยเจ๊เกอร์
นี่ครับ ดูของผมกับของน้องปื้มนะครับ
เหมือนกันนะครับ ตามจริงผมกำลังจะหาชุดนี้แต่เพื่อหาเจอกันนะครับ ใช่ไหมครับ ผมก็เอาราชาหลอดเทศกัน ต่อไปคือโจทย์ที่ท้าทายมากนะครับ คือแต่งตัวผู้หญิงนะครับ
ผมอยากลองมือ
พี่ปัดบอกนะครับ
ยังไม่บอกนะคะ
พี่ภูมิบอกตากล้องบอกนะครับ ไปดูกันเลย
ง่ายมากๆ อันนี้นะครับผมแต่อันนี้ผู้หญิงที่ผมแต่งมานะครับ คือซอฟปอมนะครับอันนี้ของน้องปื้มนะครับ
พี่ภูมิครับตากล้องครับ ไม่เอาละกาสิ แล้วพูดไกลอ่ะ ตากล้อง
รอคนในบ้านส่งผลโหวตมานะครับ เรามาเจอกันตอนเย็นนะครับ
เรามาเจอกันตอนเย็นนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย สรุปครับชาวล็อกเสมอครับ ฮาโลวีนน้องปื้มชนะครับเจ้าชายผมชนะครับ ผู้หญิงเสมอครับ
สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย